ร้ายนะที่แคนดี้เล่น
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว บ้านซ้อมกองสไนอันใหม่กันนะครับ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวผมไปเอา
ช่วยพูดหน้าห้องได้ก็จริง แต่ความสามารถของแคนดี้เนี่ยใช้ได้กับทุกงานยกเว้นงานที่ต้องใช้สมองไม่ใช่หรอ ไม่ฝากคะแนนของการแสดงละครของแคนดี้หรอก ก็แคนดี้ไปเดบิวต์การเป็นศิลปินเพลงบ้าหมามา
ได้แล้ว
จริงเหรอเคยฟังไหมเนี่ย ฟังแล้ว
นี่เอาไว้
request มากเลยนะ
ขันตรงนี้
เปิดให้แม่ฟังอยู่เลย แต่ต่อให้เธอจะเป็นศิลปินก็จริง
สามารถเปลี่ยนหนังได้ รุ่นอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก ไม้กลองก็เจ้าตัวเดิมเลยครับ ลมศักดิ์มีขายนะ ที่อื่นไม่มี ลมศักดิ์มี ข้างหลังมันมีเอาไปขันน็อตได้ เราต้องซื้อขาตั้งแยกมาในเซ็ตเขาไม่มีมาให้ ถ้าทุกคนจะสั่งซื้อ ทุกคนต้องปักถ่ายวิดีโอด้วย ตอนแกะ ผมก็ถ่ายไปแล้ว ทำครับ อ่ะ ยังไม่ได้ฟังเสียงเลยลืม มีเคาะพี่ริมช็อตด้วย
อันนี้14ไม่ใช่15
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย